ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แจก Wallet ฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องแนะนำเพื่อน ไม่ต้อง อะไรเลย เพียงแค่คุณดูคลิปให้จบ หาโค้ดอั่งเปาให้เจอ แล้วก็ พอถึงเวลาที่ประกาศในคลิปแล้วก็เอาโค้ดอั่งเปาที่ได้ไปกดส่ง เดี๋ยวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น ส่วนคนที่ไม่ดูคลิปแล้วก็มีคำถามต่างๆนานา คำตอบที่เราถามมันอยู่ในคลิปอยู่แล้ว ส่วนคนที่ถามว่าแล้วแล้วแจกจริงไหม ก็ตามนี้นะคะ อันนี้คือประวัติที่ส่งซองทั้งหมด อืม ก็ดูละกัน หรือไม่ก็ดูละกันว่าพี่แจกมาถึง อี พี ที่เท่าไหร่ จะจะพันอยู่แล้ว เก้าร้อย เก้าร้อยไปแล้วอ่ะ มัน อืม มันก็นานนะ มันไม่ใช่ว่าเพิ่งเริ่ม ก็ดูนิดนึงเนาะ อย่างวันนี้ วันนี้การแจกก็แอดไลน์นะคะ วันนี้การแจกเป็นการแจกแบบแอดไลน์เหมือนเดิม วันนี้โค้ดอั่งเปาประจำวันที่ สิบสี่ ในวันนี้คือคำว่า วันหยุด ส่วนเวลานะคะ วันนี้เวลาที่สามารถรับ Wallet ฟรีได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีใครดูจบแล้วก็ไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอที่ไลน์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
วิธีการรับ Wallet ฟรีจากช่อง Money ออนไลน์นะคะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอป ไลน์ ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาตรงในหน้าหลักตรงนี้ แล้วกดที่รูปคนตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา ในการค้นหาเราจะค้นหาผ่าน ไอ ดี นะคะ ไอ ดี ที่จะใช้ในการค้นหาในวันนี้ก็คือ แอท สี่เก้าสี่ เอ็กซ์ ที เอฟ โอ บี มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านข้างเพื่อที่จะทำการค้นหา เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นรูปแบบนี้ เราก็กดเพิ่มเพื่อนหรือกดแชทเข้าไป ถ้าใครที่กดเพิ่มเพื่อน เดี๋ยวระบบจะแจ้งนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะได้รับ Wallet ฟรี จะมีกิจกรรมทักทายต่างๆ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เพิ่มเพื่อนแล้วกดแชทเข้ามาในนี้ เขาจะขึ้นแบบนี้เองส่วนใครที่ดูคลิปไม่จบแล้วพิมพ์มั่วๆไป ก็คือพิมพ์ คำที่ไม่ใช่โค้ดอั่งเปา ระบบจะแจ้งนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร อ่ะ รบกวนอ่านตรงนี้นิดนึง ส่วนใครที่กดเข้ามาแล้ว แล้วพิมพ์โค้ดอั่งเปาถูกต้อง ซึ่งโค้ดอั่งเปาที่ นุชแจ้งไว้ในคลิปจะไม่เหมือนกัน เวลาในการรับแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้สมมุตินะคะ สมมุติว่าโค้ดอ่างเปาที่แจกในวันนี้คือคำนี้นะคะ คำว่า แมว อ่ะ เราก็พิมพ์เข้าไป ถ้าเราพิมพ์โค้ดอ่างเปาถูกลิงก์มันก็จะขึ้นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็กดที่ลิงก์ตรงนี้เพื่อที่จะรับ Wallet ฟรีได้เลย ใส่เบอร์ Wallet เข้าไปนะคะ อันนี้เราใส่เบอร์ Wallet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดที่รับซองได้เลย เขาจะขึ้นแบบนี้ให้ ในขั้นตอนถัดไปเราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน กดเลือกซองหนึ่งอัน นี่ค่ะ เขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท วิธีการรับก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่มาช้ามาไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป